สวัสดีตอนดึกๆค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คือแบบพอเรากลับบ้านใช่ไหมมันมีรถไฟอะค่ะ แถวบ้านเราอะโดนไฟไหม้แล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ พอดีเราเห็นข่าวผ่านอ่า Facebook นะคะเป็นเป็นข่าวเนาะเราก็เลยแบบอ้าวนี่มันสถานีบ้านฉันนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ ทักไปหาเพื่อนใช่ไหมบอกว่าเธอไปตามเลยนะเธอไปตามหาข้อเท็จจริงมาเลยนะฉันอยากรู้นะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรเนาะเพราะว่าข่าวที่เนี่ยมันค่อนข้างปิดนะคะแล้วก็แล้วทีนี้พอเราลงรถไฟมาเธอเขายังไม่ได้ย้ายรถไฟออกไปเลยนะคะรถไฟยังจอดอยู่เลยนะคะเพราะมันต้องใช้เวลาเพราะเธอมันไหม้ตรงห้องเครื่องพอดีเลยอะค่ะแล้วพอตอนเราเดินออกมาใช่ไหม เราก็เห็นคนมันยืนเขายืนมุงกันอยู่ใช่ไหมด้วยความอยากรู้นะคะสวมวิญญาณไทยมุงนะคะก็เป็นผู้หญิงไทยคนเดียวเนี่ยนะคะเอเชียคนเดียว ฉันก็เดินเข้าไปแล้วค่ะ เดินย่องไม่ได้ย่องหรอกก็เดินเดินเข้าไปอ่ะไปเกาะราวดูกับเขาด้วยเออแต่แต่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ ก็คือแบบไม่กล้าถ่ายนะคะ เนาะแล้วก็เดินออกมาห่างๆแล้วก็ถ่ายรูป มา แบบระยะไกลนะคะคือแบบไหม้แบบน่ากลัวมาก